สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ ป.3 คาบนี้นะครับนักเรียนเราจะมาเรียนกันต่อเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนอย่าลืมนะครับว่าเราต้องเปรียบเทียบจำนวนแต่ละจำนวนต่างกันยังไงนะครับเราได้เรียนมาในคาบที่แล้วแล้วคาบนี้เราจะมาฝึกกันต่อนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดทั้ง2หนังสือเลยนะครับของคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 1 ของอักษรนะครับเตรียมมาด้วยนะครับคาบนี้ครูจะพาทำแบบฝึกหัดทั้งจากหนังสือทั้ง2เล่มเลยนะครับ มาดูการเปรียบเทียบจำนวนนะครับทบทวนกันสั้นๆนะครับนักเรียนได้เรียนมาแล้วในคาบที่แล้วว่าเราเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันได้ยังไงนะครับ ครูมีภาพจำนวน2จำนวนนะครับกลุ่มข้างบนนะครับที่อยู่ในแถบสีเข้มกับกลุ่มข้างล่างที่อยู่บนแถบสีขาวนะครับเป็นจำนวน2จำนวนเขียนออกมาแทนด้วยตัวเลขนะครับเป็น 22,134 ก็มีจำนวนหมื่นอยู่ 20,000 ใช่ไหมครับจำนวนพันอยู่ 2,000 จำนวนร้อย 100 จำนวน10อยู่ 30 แล้วก็จำนวนหลักหน่วยอยู่ 4 หน่วยนะครับรวมเป็น 22,134 ข้างล่างครับข้างล่างมีหมื่นอยู่ 20,000 นะครับมีพันอยู่ 2,000 มีร้อย 100 มี 10 30 แล้วก็หน่วยอีก 4 หน่วยก็เป็น 22,134 2จำนวนนี้เท่ากันไหมนะครับนักเรียนอยากรู้ว่าเท่ากันไหมนักเรียนก็กระจายออกมานะครับกระจายออกมาในแต่ละหลักว่าแต่ละหลักมีค่าเท่าไหร่ เลข2อยู่หลักหมื่นก็เป็น 20,000 ใช่ไหมครับเลข2อยู่ในหลักพันก็เป็น 2,000 เลข1อยู่หลักร้อยเป็น 100นะครับเลข3อยู่หลัก10เป็น 30 เลข4หลักหน่วยก็เป็นเลข4นะครับเพราะฉะนั้นกระจายแบบนี้ทั้ง2จำนวนแล้วก็เปรียบเทียบกันทีละหลัก ทุกหลักต้องเป็นไงกันครับต้องเท่ากันถึงจะเท่ากันถ้าไม่เท่าแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันนะครับ 20,000 กับ 20,000 หลักหมื่นเท่ากันนะครับนักเรียนก็ตรวจสอบหลักถัดไปครับหลักพัน 2,000 2,000 เท่ากัน หลักร้อย 100 กับ 100 เท่ากันหลัก10 30 กับ 30 เท่ากันหลักหน่วย 4 กับ 4 เท่ากันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น2จำนวนนี้เท่ากันนะครับ ตัวเลขทุกหลักเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น2จำนวนนี้เท่ากันแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ลองดูครับ จำนวนเงินบัญชีเงินฝากธนาคารของ2คนนี้เท่ากันไหม สมศรีมีเงินฝากธนาคาร 5,258 บาท ส่วนสมคิดครับมีเงินฝากธนาคาร 6,425 บาท 2 คนนี้มีเงินฝากธนาคารเท่ากันไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เช็คได้ง่ายที่สุดเลยคือจำนวนหลักใช่ไหมครับถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันเราแทบจะไม่ต้องไปเปรียบเทียบแล้วว่าจำนวนข้างในเนี่ยมันเท่ากันไหมเพราะจำนวนจะเท่ากันได้ครับทั้งจำนวนและหลักต้องเหมือนกันเลยในทุกๆหลักเหมือนกับนิ้วมือ2นิ้วของครูนะครับครูมีนิ้วมือมีมือ2ข้างนะครับมีนิ้วมือ2ข้างเท่ากันไหม ครูสามารถใช้วิธีจับคู่ได้ครับเอานิ้ว2ข้างมาประกบกัน พอประกบกันนะครับนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายกับหัวแม่มือข้างขวาก็ประกบกันนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยของทั้งสองข้างประกบกันไม่มีนิ้วไหนไม่มีคู่เลยทุกนิ้วมีคู่เพราะฉะนั้นมือสองข้างมีนิ้วเท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องมีเหมือนกันทั้งสองจำนวนนะครับถึงจะถือว่า2จำนวนนี้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นสมศรีมีเงินฝากธนาคาร 35,258 บาท มีหลักหมื่นด้วยนะครับแต่ของสมคิดครับ 6,425 บาทไม่มีหลักหมื่นครับ หลักหมื่นไม่เขียนเนี่ยนะครับหลักด้านซ้ายถ้าไม่เขียนก็คือมีจำนวนเป็นศูนย์นั่นเองนะครับหลักหมื่นไม่มีหรือมีเป็นศูนย์เนี่ยไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันแล้วจำนวนหลักไม่เท่าก็คือไม่เท่าด้วยนะครับดูง่ายมากนะครับลองเปรียบเทียบจำนวนนี้ครับ 65,498 กับ 65,598 สองจำนวนนี้เท่ากันไหมนะครับเหมือนเดิมครับนักเรียนกระจาย2จำนวนนี้ออกมานะครับเป็นจำนวนในแต่ละหลักนะครับเลข6อยู่หลักหมื่นก็เป็น 60,000 เลข5อยู่หลักพันเป็น 5,000 เลข4อยู่หลักร้อยเป็น400 9อยู่หลัก10เป็น90เลข8อยู่หลักหน่วยก็เป็น8แบบนี้นะครับอีกจำนวนหนึ่งก็กระจายออกมาเหมือนกันครับแล้วนักเรียนก็ตรวจสอบทีละหลักเลยนะครับจากหลักขนาดใหญ่หรือทางซ้ายเนี่ยนะครับไปหาหลักขนาดเล็กคือทางขวานะครับหลักหมื่น 60,000 กับ 60,000 เท่ากันนะครับ หลักพัน 5,000 กับ 4,000 เท่ากันไหมครับไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันเลยเราก็สรุปได้เลยครับว่า เนื่องจากเลขโดดในหลักหมื่นเนี่ยเท่ากันนะครับเราไปพิจารณาเลขโดดในหลักพันเราเห็นว่า 5,000 กับ 4,000 ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น2จำนวนนี้เราก็สรุปได้เลยว่า2จำนวนนี้เนี่ยไม่เท่ากัน นะครับเราก็สามารถเช็คแบบนี้ไปทีละหลักได้เลยนะครับ นักเรียนลองเปิดหนังสือนะครับเราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .3 เล่ม 1 หน้า 18 นะครับ จะมีแบบให้ลองฝึกทำนะครับตรงกรอบสีเหลืองที่ครูใส่นะครับด้านบนๆของหน้าเลยนะครับ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับ นะครับ เรามาดูกันทีละข้อนะครับข้อ1ครับนักเรียนดูข้อ1นะครับจำนวน 3,323 กับจำนวน 3,323 ให้เปรียบเทียบว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะครับนักเรียนก็ มาพิจารณาจำนวน2จำนวนนี้ ครูก็ไปทำเขียนบนกระดาษนะครับบนสมุดนะครับว่ามีจำนวน2จำนวนนี้แล้วก็เว้นที่ตรงกลางไว้ที่ครูใส่กรอบสี่เหลี่ยมจริงๆคือเว้นที่ไว้เพื่อเติมคำตอบนั่นเองนะครับ เช็คทีละจำนวนครับจำนวนด้านซ้ายนะครับวิธีแรกนะครับ นักเรียนสามารถกระจายออกมาก็ได้นะครับว่าแต่ละหลักมีค่าเท่าไหร่เลข3ตัวแรกอยู่หลักพันก็คือ 3,000 ใช่ไหมครับเลข3ตัวที่2อยู่หลักร้อยก็คือ300มันอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขียนด้วยเครื่องหมายบวกคือถูกต้องเลยเพราะมันรวมเป็นจำนวนเดียวกัน เลข2อยู่หลัก10ครับก็คือ20เลข3อยู่หลักหน่วยก็คือ3แบบนี้ จำนวนด้านขวาครับนักเรียนก็ กระจายเหมือนกันนะครับกระจายออกมาเลข3ตัวแรกอยู่หลักพันก็คือ 3,000 นะครับ เลข3ตัวถัดมาอยู่หลักร้อยนะครับก็300ครับเลข2ตัวถัดมาอยู่หลัก10ก็20เลข3อยู่หลักหน่วยครับ ก็คือ3นะครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็เปรียบเทียบทีละหลัก นะครับทีละ หลักนะหลักแรกครับหลักพันเห็นไหมครับ 3,000 กับ 3,000 เหมือนกันเท่ากันไหมครับเท่ากัน หลักถัดมาครับหลักร้อย300กับ300เท่ากันครับหลักถัดมาหลัก10 20กับ20ก็เท่ากันแล้วก็3ที่หลักหน่วยกับ3ที่หลักหน่วยเท่ากันเท่ากันทุกหลักแบบนี้แปลว่าเท่าหรือไม่เท่าครับ เท่ากันใช่ไหมครับนักเรียนก็เติมเครื่องหมายเท่ากับได้เลย นะครับสังเกตว่าวิธีนี้นักเรียนต้องเขียนกระจายออกมาใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนักเรียนอาจจะต้องทำในสมุดถ้านักเรียนใช้วิธีนี้นะครับนักเรียนสามารถทำได้เลยหรืออีกวิธีหนึ่งครับนักเรียนสามารถเปรียบเทียบโดยที่ไม่ต้องกระจายออกมาโดยที่ดูจำนวนทีละหลักได้เลยเดี๋ยวครูจะพาทำในข้อ2นะครับข้อ2ครับจำนวน 2,445 กับ 62,445 สองจำนวนนี้พอเห็นปุ๊บนักเรียนน่าจะตอบได้เลยครับว่าเท่าหรือไม่เท่าครับ ไม่เท่ากันถูกไหมนักเรียนเติมเครื่องหมายไม่เท่ากับได้เลย หลายๆคนเติมได้เลยเพราะอะไรครับเพราะจำนวนทางซ้ายเนี่ยไม่มีตัวเลขในหลักหมื่นก็คือ0หมื่นนั่นเอง นะครับถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันแล้วมันไม่มีทางเท่ากันได้ครับถ้าจำนวนจะเท่ากันจำนวนหลักต้องเท่ากันและจำนวนในแต่ละหลักก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ ไปดูข้อ3เลยครับ ข้อ3ครับ 47,282 กับ 47,283 ข้อนี้นะครับครูจะพาทำโดยที่ไม่ต้องเขียนกระจายจำนวนออกมา เราจะทำยังไงครับถ้าเราไม่เขียนกระจายจำนวนออกมา เราก็เปรียบเทียบทีละหลักเลยข้อนี้ทั้งสองข้างนะครับจำนวนด้านซ้ายกับด้านขวามีตัวเลขทั้งหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจำนวนหลักเท่ากันนักเรียนก็เช็คทีละหลักครับหลักหมื่นเป็นเลข4เท่ากันไหมครับเหมือนกันทั้งสองฝั่ง นะครับอย่างนี้เท่ากันแน่นอนครับ 40,000 กับ 40,000 เท่ากัน หลักพันคือเลข7เห็นไหมครับ ฝั่งด้านขวาหลักพันก็เป็นเลข7 7,000 กับ 7,000 เท่ากันนะครับ หลักร้อยครับด้านซ้ายเป็นเลข2ด้านขวาก็เป็นเลข2เท่ากันไหมครับ เท่ากันครับหลัก10เป็นเลข8ด้านขวาก็เป็นเลข8เท่ากันเห็นไหมครับเราก็เช็คทีละหลักโดยที่ไม่ต้องกระจายออกมาได้เลยนะครับแล้วหลักสุดท้ายครับหลักหน่วยคือเลข2จำนวนด้านขวาหลักหน่วยคือเลข3เอ๊ะนี่ไงเราเจอตัวที่ไม่เท่ากันครับ เราเจอตัวที่ไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันแม้แต่ตัวเดียว ไม่เท่ากันแม้แต่ตัวเดียวเราสามารถสนใจแค่ตัวที่ไม่เท่ากันได้เลย ถ้าไม่เท่ากันก็คือไม่เท่ากับเลยครับนักเรียนก็เติมคำตอบว่าไม่เท่ากับลงไปได้เลย ถ้านักเรียนพิจารณาแบบนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องเขียนกระจายออกมานักเรียนก็พิจารณาทีละตัวนะครับนักเรียนเอามือไล่ชี้ทีละตัวก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องขีดเขียนออกมาก็ได้นะครับคิดในใจก็ยังได้เลยมันง่ายมากนะครับ ข้อ4ครับ 68,892 กับ 68,892 จำนวนทางซ้ายครับหลักหมื่นเป็นเลข6จำนวนทางขวาหลักหมื่นเป็นเลข6เหมือนกันครับเท่ากันไหมหลักหมื่นเท่ากันครับ 60,000 เหมือนกัน หลักพันเป็นเลข8ด้านซ้ายเป็นเลข8ก็คือ 8,000 ด้านขวาเป็นเลข8ก็คือ 8,000 หลักพันเป็น 8,000 เท่ากันเราก็ไปดูหลักถัดไปครับ หลักร้อยครับด้านซ้ายเป็นเลข8ก็คือ800ด้านขวาเป็นเลข8ก็คือ800หลักร้อยเท่ากันครับ800เท่ากัน หลัก10จำนวนทางซ้ายเป็นเลข9จำนวนทางขวาก็เป็นเลข9 90เท่ากัน หลักหน่วยครับจำนวนทางซ้ายเป็นเลข2จำนวนทางขวาก็เลข2 2หน่วยเท่ากันถ้าเท่ากันแบบนี้ครับง่ายเลยนักเรียนก็เติมคำว่าเติมเครื่องหมายเท่ากับได้เลยนะครับถ้านักเรียนทำใส่หนังสือเลยนักเรียนเติมด้านหลังเติมต่อท้ายข้อนั้นก็ได้นะครับ ง่ายไหมการเปรียบเทียบจำนวนง่ายมากครับนักเรียนจะกระจายหรือไม่กระจายออกมานักเรียนก็เปรียบเทียบได้นะครับ ข้อ5ครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นักเรียนเปรียบเทียบทีละหลักทีละหลักทีละหลักได้เลยครับหลักหมื่นเท่ากันไหมครับเลข7เลข7เท่ากันครับ 70,000 หลักพัน เลข8กับเลข8ก็คือ 8,000 เท่ากันหลักร้อยครับเลข1กับเลข4เลข1ก็คือ100เลข4ก็คือ400หลักร้อยไม่เท่ากันไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันเลยนะครับ ถ้าเราเช็คต่อไปนะครับเห็นไหมครับหลัก 10 40 หลัก 10 ของตัวด้านขวาเป็นเลข 1 ก็คือ 10 40 กับ 10 ไม่เท่ากันเห็นไหมครับยิ่งตอกย้ำความไม่เท่ากันไปกันใหญ่คือไม่เท่าตั้งแต่หลักเดียวก็คือไม่เท่าแล้วนะครับถ้าจะเท่ากันต้องเท่าทุกหลัก ข้อ 6 ครับ 93,524 กับ 93,524 เท่ากันไหมครับ เท่าไหม เท่ากันครับเพราะอะไรครับ 90,000 กับ 90,000 เท่ากัน 3,000 กับ 3,000 เท่ากัน 5,000 กับ 5,000 เท่ากัน 20 กับ 20 เท่ากันแล้วก็ 4 กับ 4 เท่ากัน พอนักเรียนทำหลายๆข้อนักเรียนก็จะทำได้เร็วขึ้นนะครับแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับเป็นอะไรที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่ แรกๆนะครับนักเรียนจะรู้สึกว่ามันยากแล้วนักเรียนก็จะทำได้ช้ามากแต่ถ้านักเรียนฝึกทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไปดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับจากหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 1 ของอักษรกันนะครับ หนังสือคณิตศาสตร์หนังสือแบบฝึกหัดนะครับเปิดไปที่หน้า 8 นะครับนักเรียนก็จะเห็นแบบฝึกหัดนะครับ ครูจะพาทำแบบฝึกหัด ข้อ 1 ใหญ่ข้างบนนะครับโดยที่มีตั้ง 8 ข้อนะครับครูจะพาทำ4ข้อแรกนะครับอีก 4 ข้อให้นักเรียนไปฝึกทำเป็นการบ้านด้วยตัวเองนะครับนักเรียนจะได้ฝึกทำว่าไปทบทวนดูว่าเราทำได้มั่นใจแค่ไหนถูกต้องแค่ไหนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับคำสั่งบอกว่า ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมคล้ายๆแบบฝึกหัดเมื่อกี้เลยนะครับคล้ายๆแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเลยเพียงแต่ว่าแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนให้จำนวนมาแล้วใช่ไหมนะครับให้จำนวนสำเร็จรูปมาแล้ว แต่ในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับให้จำนวนที่เป็นการกระจายบ้างเป็นข้อความบ้างนะครับเป็น เลขไทยเลขอาราบิกบ้างนะครับนักเรียนก็ต้องมาเปรียบเทียบกันเองนะครับ เริ่มที่ข้อ 1 ครับ ข้อ 1จำนวนทางซ้ายของข้อ 1 คือ 1,282 นะครับจำนวนทางขวาคือ 1,000 บวกกับ 200 บวกกับ 80 แล้วก็บวกกับ 2 เท่ากันไหมครับ นักเรียนจะกระจายจำนวนด้านซ้ายออกมาก็ได้หรือจะเทียบไปทีละหลักเลยก็ได้นะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับครูขอเลือกกระจายให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้ตามครูทันถูกไหมนะครับนักเรียนคนไหนสามารถเปรียบเทียบได้แล้วก็ลองเปรียบเทียบก่อนได้เลยแล้วมาดูว่าตอบตรงกับครูหรือเปล่านะครับ ข้อ1ด้านซ้ายครับหลักพันคือเลข1นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเป็น 1,000 หลักร้อยคือเลข2ก็จะมีค่าเป็น200หลัก10คือเลข8มีค่าเป็น80หลักหน่วยคือเลข2ก็มีค่าเป็น2กระจายออกมาแล้วเหมือนกันเลยไหมครับทั้งสองข้าง เหมือนกันเลยครับ 1,000 1,000 เหมือนกัน200 200 เหมือนกัน80 80 เหมือนกัน2 2 เหมือนกัน เท่ากันทุกหลักแบบนี้ก็คือเท่ากันนักเรียนก็เติมเครื่องหมายเท่ากับได้เลย ง่ายไหมครับง่ายมากนะครับ ข้อ2ครับ จำนวนทางซ้ายครับ 11,105จำนวนทางขวา 11,500 เท่ากันไหมครับ นักเรียนจะกระจายก็ได้หรือเช็คทีละหลักก็ได้นะครับ กระจายออกมาครับจำนวนทางซ้าย 10,000 ก็ได้มีค่าเป็น 10,000 ถูกไหมครับหลักพันไม่มีนะครับไม่เขียนก็ได้ครับหลักร้อยเป็นเลข1ก็มีค่า100นะครับหลักหน่วยเป็นเลข5นะครับก็มีค่าเท่ากับ5นะครับกระจายเป็นเลขอาราบิกก็ได้ครับเราจะได้เขียนง่ายเนาะนะครับกระจายด้วยเลขฮินดูอาราบิกนักเรียนก็จะเขียนง่ายกว่าเลขไทยกับข้อความใช่ไหมครับด้านขวา 11,500 นะครับ 10,000 แสดงว่าหลักหมื่นเป็นเลข1นะครับมีค่า 10,000 นะครับ แล้วก็ 1,000 แสดงว่ามีเลข1อยู่หลักพันมีค่า 1,000 นะครับ5เฉยๆไม่มีคำอะไรต่อท้ายแสดงว่าเลข5เนี้ยอยู่ในหลักหน่วย เท่ากันไหมครับ หลักหมื่น 10,000 กับ 10,000 เท่ากันหลักร้อย100ตัวนี้ไม่มีหลักร้อยครับเห็นไหมครับตัวนี้มีหลักพันตัวนี้ไม่มีหลักพันมันไม่เท่ากันครับ ถ้าไม่มีแปลว่าตัวนี้เป็น0 ร้อยถูกไหม100กับ0 ร้อยไม่เท่ากันข้อนี้ก็ไม่เท่ากับเลยครับ นักเรียนก็เช็คทีละหลักแบบนี้นะครับข้อ3ครับข้อ3ไม่มีที่เขียนนักเรียนอาจต้องทดในกระดาษหรือเขียนในสมุดนะครับข้อ3ครูมาทดข้างล่างนะครับ ข้อ3ครับ 34,091 เขียนเป็นตัวเลขครับ 34,000 ร้อยไม่มีก็คือ091แบบนี้นะครับส่วนจำนวนด้านขวาเป็นเลขไทย 34,097 34,097เท่ากันไหมครับหลักหมื่นเลข3เหมือนกันหลักพันเลข4เหมือนกันเท่ากัน หลักร้อยเลข0เท่ากันหลัก10เลข9เท่ากันแต่หลักหน่วยเป็นเลข1กับเลข7ไม่เท่ากันนักเรียนก็เติมไม่เท่ากับได้เลยนะครับ หลักหน่วยเขาไม่เท่ากัน ไม่เท่าแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันนะครับ ข้อ4ครับ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้ที่ครูจะพาทำแล้วก็ข้อสุดท้ายของคาบนี้แล้วเวลาได้ยินคำนี้นักเรียนมักจะดีใจใช่ไหมข้อสุดท้ายแล้วนะครับ 44,303 นะครับ ด้านขวาเป็น 40,000 บวกกับ 4,000 บวกกับ 300 แล้วก็บวกกับ 30 เช็คทีละหลักเนาะ 40,000 ตัวนี้ 40,000 นะครับเท่ากันกับ 40,000 เพราะว่าอยู่หลักหมื่นมีค่า 40,000 เท่ากัน หลักพันเป็น 4,000 เท่ากันกับ 4,000 ถูกต้องครับหลักร้อยคือเลข 3 300 เท่ากันหลัก 10 เป็นเลข 0 นี้หลัก 10 เป็นเลข 30 หลัก 10 ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากับนะครับจำนวน2ข้างนี้ไม่เท่ากันเห็นไหมครับจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันง่ายมากเลยนะครับนักเรียนก็แค่เปรียบเทียบไปทีละหลักไปทีละจำนวนนะครับโดยเทียบจากหลักที่มีขนาดใหญ่หรือหลักหมื่นไล่มาหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนักเรียนเปรียบเทียบแบบนี้นะครับถ้าเท่ากันทุกหลักก็คือเท่ากันไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวคือไม่เท่ากันเลยนะครับครูอยากฝากให้นักเรียนกลับไปฝึกทำ การบ้านที่ครูบอกนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจกลับไปทบทวนจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 1 ได้นะครับ คาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education